สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ มาค่ะ ไปเลาะกันกับเพชร ไปเลาะไซหูอยู่บ่ มีเวลาแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนไปกินข้าวฉลองวันเกิดฮู้ ลูกชายไปตีปิงปอง ฉลองวันเกิดกับอ่า สามีกับครอบครัวเนาะคะ ดังนั้น เพชรมีเวลาหน่อยนิดเพชรก็สิไปเฮ็ดสวนค่ะรดน้ำต้นไม้แล้วก็ ย้ายมะเขือเทศใส่กระถางเพื่อที่ พอหน้าร้อนแม่นบ่ล่ะค่ะพอหน้าหนาวหน้าหนาว คันแม่นหน้าหนาวมาเร็วมะเขือเทศก็สิสุกบ่ทันค่ะ มะเขือเทศสุกบ่ทัน เฮาก็สิเอาเข้าไว้ในบ้านได้เนาะค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งดอกไม้สวยสวย ดอกไม้อย่างสวยข้างทางค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งบ่ต้องห่วงค่ะ ฝั่งหนึ่งโดนตัดเรียบร้อยแล้ว ตัด เพชรกสิมากวาดค่ะ กวาดเอาไปเฮ็ดปุ๋ย กวาดกวาดดูเนาะภาษาไทยกวาด ภาษาลาวกวด <laughs> แต่บ่ฮู้ล่ะค่ะว่าสิมีเวลาบ่นี่กองอะเนาะ เราเล็งไว้แล้ว นี่ปุ๋ยชั้นดีของลาวนะเนี่ย เพชรสิมากวาดเอาไป ไว้ใส่ผลไม้หลากใหม่เนาะค่ะเนาะ ไว้ ไว้ผัก หน้าหนาวเพื่อที่ จะเป็นปุ๋ยค่ะ โอ้ยปั่นจักรยานหอดสวนเรียบร้อยค่ะ สองนาที ปั่นอีหลีประมาณนาทีกว่าค่ะ บรรยากาศค่ะบรรยากาศ ดอกนี้ กิ่งจันทร์ แล้วเราก็เจอ มีแขกท่านผู้มี ฮัลโหล อาได้นวลมาตินไหม น้ำเย็นใช่ไหม เบิ่งค่ะเบิ่งนก เรามาดูนกกัน บรรยากาศนก เขาก็กินน้ำ น้ำเย็น ส่วนเพชรก็จะคุณยายรถผักอยู่บ่ รถผักอยู่บ่คะ ผู้ใดใส่สายยาง รถเป็นบ่ โดนบ่ ฮะ เตา มาหดต้นไม้มาหดต้นไม้ค่ะ ไอ้อยู่บ้านอยู่บ้าน เบิ้งแห้งเคืองเคืองค่ะ พักแห้งขนาด ภารกิจวันนี้ก็คือถามถามถาม สิเอาผักใส่หนีเด้อค่ะสิเอามะเขือเทศใส่ในนี่ดังนั้น ขออนุญาตยกนะคะ ท่านหดดอกเดียวประมาณอีกแป๊บนึงก็จะหด นี่ค่ะ ฮะ <laughs> Ikke, nei, jeg skal ikke ta den inn. Jeg skal plante inne her. Hvis uh, kald kommer, kan bare sette inn i huset. อืม นั่นแหละค่ะเพชรก็สิเอาต้นนี้เนาะค่ะเนาะ มีผู้หวังดีบอกว่าอย่าเอาใส่ในต้นไม้อย่าอย่าใส่ในบ้านในบ้านว่าซะ บ่เป็นหยังค่ะ สวนสันสันทำเองพะนะโมโมโม บ่ได้เอาเขาในบ้านแค่จะใจใส่กระถางเพราะว่าของหลานเนาะค่ะ เลยจะเฮ็ดให้เพิ่นหลานได้มากก็เลยเอามาดูแลให้เพิ่น เพื่อเอาไปให้เพิ่นย้ายไปบ้านบ้านหลานค่ะ โอ้ยอิหยังมันคือ มาเบิ่งบ้านหกเพชรค่ะ นี่เลย โอ้ยกางเกงก็ยังอยู่ น่ะโอ้ ฮ้อนได้ใจค่ะบ่ทันมีเวลามาตัดอยู่ค่ะ มาเขือเทศ มีแต่ต้น ดอกโลนเมดที่เมดแหละ เฮาก็มัดร้อยมักแตง <laughs> มีมักแตงให้สันไหมเจอแล้ว นี่ไอ้ค่อยเสียกโอ้ยค่อยเสียกคักแน่พี่น้องค่ะ มันคือแตงกวากินแล้วก็เวลากินบ่ยากค่ะอ้าปากว้าอ้าว อืม สวรรค์เหลือเกินจ้ะโอเคไปทำงานกันค่ะ ไป อันเก็บเลยเก็บเลยอ่า มันฝรั่งค่ะมันฝรั่ง
โอ้ ย สวยมาก
ใส่ละถุงเอาไว้ใส่ละค่ะเอาใส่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  นี่เด้อค่ะเด
สวยมาก สวย้มาก
อ ลูกค้าใจดีค่ะเมาเมามันฝรั่งสองก่อพะนะ
ได้เลย
มันฝรั่งกินสดๆนี่มันคือมันหนกเนาะ
สดๆเลยค่ะจากสวนเลย
พิสุพิสุอุ้ยพะนะ
จากสวนจากสวน
ฝีมือเป็นการเคลียร์หามันข่อยสุดสวกสวกสวกเลย้
โอ มันก็สิหักแล้วมันก็ สิถืออูน่ะเห็นบ่
สะโพกแม่นข่อยซับนะ ปาดสมบัติสมบัติพะนะ
ค่อยๆล่ะเนาะ ของ
<laughs> มันม่วนจังซี่ล่ะพี่น้องคะมันนกเด้เนาะบ้านเฮาเอิ้น
ขุดทอง เออ เห็นบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ
อย่างสวย้เลยนะคะสวยคนปลูกได้เห็นบ่นั่น
ย นึกว่าแต่สิบ่ได้กินแล้วนึกว่าแต่สิบ่ได้กินเออ
ขนาดต้นเดียวเดี๋ยวนี้ ต้นเดียวเด้อ
ว้ายยังมีอีก โอ้ my god กันแม่นข่อยทิมเลยเด้นี่
มันขาดจากหากมันดูเนาะ เอ้ยสีแดง
มันมัน มันก็ล่ามกัน
โอ้ยต้นเดียวพอเลยเธอ
กันแม่นเนี่ยกันแม่นดินมันดีๆนี่นะมันก็ยังสิอันนั้นเนาะปัดติโต
เออดูสิ ว่ายแห้งขุดแห้งพ่อตะนี่
<laughs> ม่วนขนาดเลยอะ <laughs> พนักงานขุดมัน
แมนบ่ล่ะ
คิดถืออีหลีให้เรามาขุดให้นี่สุดยอดเลยค่ะ
เห็นบ่เห็นบ่ ปุ่นน่ะ
ปาดมันล่ามไป
เธอมันบ่แมนเด้นี่
โอ้มันอีกกอหนึ่งมันบ่อ๋ออ๋ออ๋อกูกอน่ะมันตายแล้วเนาะ
บ่แมนบ่แมนบ่แมน นี่ อืม อืม
เออแม่นแม่น
เอาพี่พอเดียวก็พอดอกเธอ
นึกว่าแต่มันกอเดียว
เอาไว้เอาไว้ในดินไว้กินไปเรื่อยๆ
โอ้ย ตัวแดงแต่หัวใหญ่ นี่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 สั่งอยู่บ้านไว้แล้วว้า
ว้าพี่น้อง
ยปฏิตัวกำปั้นตัวเอามาวัดเบิ่งเนาะทอกำปั้นบ่ค่ะ กำปั้นกำปั้น ใหญ่กว่ากำปั้น
มวยไทยมวยไทย
มือ
ยัง อายเลยเนี่ย
คิดเบิ่งปลูกสดสดปลูกสดสดเออ
โอ้พี่คิดว่าต้นนี้มากกว่าเอาไว้เอาไว้เอาไว้
บ่เอาให้มันพ่อกิน
พอแล้วพอแล้ว
พ่อนั่นมันบ่
อืมพอแล้ว
เออเฮ็ดไอ้มันมัสมันเนาะตัวนั้นกึ่งทิ่มเลยขุดให้ทิ่มให้แน่
พี่สิเบิ้งนี่ อืม เนี่ย
เออขุดทิ่มโลดเออบ่อยากได้มัน
เนี่ย อ๋อ
นั่นล่ะ เออคันยาข่อยอันน่ะเดี๋ยวกึ่งไปให้กุยาจักอันน่ะมันแม่นอยู่บ่ข่อยว่าแม่นคักต้นอันนี้ ข่อยจงบอกให้คุณยายอย่าให้มันออกไกลเด้อ
ไม่เป็นไร
เออมันโผล่ขึ้นมาตัวนี้เขาก็เอาไว้ทันแนวสันตัวปีหน้าตัว เป็นแนวได้แล้วเนี่ย
นี่แต่ละแน่ก็ปลูกไว้
เนาะ
ก็ลามไปแต่พี่ มันอุดมดินมันอุดมสมบูรณ์
เออ เอาพ่อละมาเคลียร์เอาอีกเอาเอาตัวนี้น้ำอีก
แล้ว โอ้โห
อย่าเออ เออพนักงานเปิด ขุดมัน ม่วนเนาะ
ตามใจแม่ค้า
<laughs>
ลูกค้าตามใจแม่ค้าบอกให้ขุด
อ่ะมันต้องมันต้องฟินเลยค่ะ
อืม
มันต้องขุดเองค่ะแสบแสบเอง สองลูกตัวละค่ะสองลูก
แต่
มันต้องฟินเองแสบแสบเอง ตรงนี้เหยียบหลาย
เออ
หัวมันเลยบ่มาหลาย
คิดว่านะ
คอยว่านะ
น่ะเห็นปะ
โอ้มันยังมีอยู่อ้า
อ่า
ยนึกว่าแต่มันสิบ่เกิน
อืม
พี่น้องค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ว่าหน้าว่าหน้าว่าหน้า อุ้ยแสดงว่าเราเป็นคนมักกลมันได้นี่อันฝีมือกลมันบ่น่าคันแม่นข่อยซับจวกจวกจวกเลยนะ
อ๋อก้นมันก็ต้องระวังคือบักทั่วดินตัว
โอ้ ย
ก้นขึ้นมาแล้วต้องให้มัน
อีหลีว่ะ
ได้ทุกเม็ด
โอ้
ฮะ
บักฟักเนี่ยบ่ขายบ่
มันพันแก่บ่คายบ่
แต่เรามันพ่อกินแล้วบ่
เนี่ยมันพอเอาแกงพอดี
มันบ่เอาติละเอาติละ
บ่ อืม
ตัดเลยตัดเลยค่ะ
ตัดเลยไหม ตัดจังไดล่ะ
อุ้ยพุ่นน่ะข่อยก็ม่วนนำเจ้าเนาะ
อืมกำพร้ากำพร้า
คน คนรุ่นก็รุ่นเนาะค่ะ
เห็นปะ
ป๊าดจะเบิ่งว่าก็ข่อยสิขายทางพุ่นก็สิเอาผักทางพี่ก็สิเอานะโอ้ยข่อยสิเอาสิเอาเงินไว้ซะ
มื้อนี้คือออกบ้าน
เก็บผักอีตูค่ะ เก็บผักอีตู ใส่แกงเห็ดเนาะค่ะบ่แม่นใส่แกงไก่ใส่แกงไก่ จะเฮ็ดแกงไก่ไปวัดค่ะเพชรก็เลยสิเก็บผักอีตู เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เริ่มโตขึ้นแล้วแก่ขึ้นแล้วพุ่นน่ะ แก่หลายแล้ว อื้อ เราต้องตัดยอดค่ะ อ้าว ไม่มีน้ำเหรอจ๊ะอยู่ข้างนอกหลายบ่มีน้ำแต่สิตน เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้แล้วลูกนะ อย่างนี้ค่ะผักอีตูใบแมงลักล่ะค่ะเฮาก็ต้องเฮาก็ต้องเก็บออกเด้อค่ะเด้อ เราต้องเก็บออก เพราะว่าเริ่มดอกแล้วค่ะเราจะทำสาวให้เขานะคะ การเฮ็ดสาวใบผักอีตูนี่ก็คือ อย่าให้ออกดอกเป็นอันขาดไม่งั้นต้นจะแก่ค่ะ เก็บไปเลย นี่คือ greenhouse ของเพชรนะคะ ตรงได้หมดแล้ว หมดแล้วเราก็เอาอีกกระถางหนึ่งค่ะ เหลือไว้ไม่กี่กระถางห้วยห้วยห้วยอย่ากวมติละพี่น้องคะ อู้ อย่าความตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนไปค่ะ ต้องตัดอยู่เรื่อยๆค่ะ ไม่งั้นชีจะแก่นะคะ <laughs> การทำสาวให้ผักอีตูมันก็เป็นจังซี่ละค่ะ เด็ดตัดให้หมดเลยนะคะถ้าตัวใดแก่เนาะค่ะเนาะ ใบแมงลัก กะเพราทุกอย่างต้องตัดค่ะ อย่าให้ออกดอกเป็นอันขาด นี่ก็คืออีกกระช่อหนึ่ง ออกดอกแล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ แป๊บเดียวปุ๊บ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  หายใจน้ำบ่ได้กินน้ำกับบ่ทันค่ะ เอาใส่นี่เลย เพชรว่าน่าจะหมดแล้วนะเนี่ยหมดแล้ว อ๋อยังเหลืออันนึง เหลืออันนึง แล้วก็เปลี่ยนถางใหม่เลยค่ะ อีกถางนึงอู้ มานี่เลย เลื่อนไปค่ะ เดี๋ยวค่อยรดนะคะ จะน้ำจะยุบเลี้ยวคักหลาย แดดก็ไม่ออกเด้อค่ะเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ นกได้กินอาหารบ่คะ คือโผยบินดินแท้ ยิ่ง ยิ่งตัดยิ่งออกค่ะ พวกใบกะเพรา ใบแมงลัก ใบผักอีตู อ้าย บ่แม่น ใบโหระพาเนาะค่ะ ไม่ต้องสงสารมัน ตัดเลยค่ะ แล้วเฮาสิได้กินโดนๆเห็นตามขอบ่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะปงขึ้นมาอีกเนาะค่ะ การทำสาวให้ต้นแมงลัก ยิ่งตัดยิ่งแตก แตกให้ขาดอะชับชับชับบ่แม่นตัดให้ขาดให้ชับชับชับเพลงพี่ พี่เบิร์ดของเฮาค่ะ เพลงพี่เบิร์ด ซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์ นี่ค่ะ โอ้ มักหลาย ตามมาชั้นล่างค่ะ ชั้นล่างต้นเริ่มจะแก่แล้วค่ะ จะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะคะ ต้นก็สิประมาณนี้แหละ ตั้งไว้นี้ก่อน แล้วราวก็จะเตะตัดนะคะ ตัดแบบทนุถนอมค่ะพี่น้องคะ ยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งแตกยิ่งแก่พอนะ เป็ดยังบ่ทันได้เฮ็ดอัดส่งฟิตไว้ค่ะ ยังไม่มีเวลาในจุดนั้น ดอกออกแล้วตัดเลยค่ะพี่น้องคะ เป็ด อ่า ลองเอาไปขยายพันธุ์ข้างนอกเลยนะคะ บ่แม่นหมายถึงเอาไปปลูกข้างนอกค่ะ เบิ่งว่าต้นเขาสิดีขึ้นบ่ ตัวใดที่ขาดสารอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่ตรงนี้ก็ตัดเลยค่ะ กินผักอีตูหลายมีประโยชน์ค่ะ ประโยชน์อิหยังรู้บ่ กินแล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วก็แซ่บ <laughs> ตัดเกลี้ยงบ่คะ น่าจะเกลี้ยงแล้วล่ะค่ะ ทีนี้มาเบิ่งข้างล่าง เบิ่งข้างล่างค่ะ ข้างล่างเริ่มจะไม่ไอ้นั่นแล้ว จะบ่สวยแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังตัดคือเก่า ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงดิน ใส่ปุ๋ยบำรุงดินของเขาค่ะ ปุ๋ยของเราเป็นปุ๋ยน้ำนะคะ ทำเอง กลิ่นหอมชวนชื่น ว้าย ตัวนี้มันขึ้นใหญ่แต่ <laughs> มันไม่ใช่หญ้า มันขึ้นหญ้า มันขึ้นหญ้าค่ะ ผักอีตู ตัดเข้าไปค่ะพี่น้องคะ ตัดถาเห็ด ตัดถาเห็ด ฝนตกมานี่ว้ายเห็ดหลายเป็นตาหน่ายคิดว่า เดาเอาค่ะ ปีที่แล้วบ่ได้เก็บ ปีนี้ต้องได้เก็บพุ่นนะ ปีนี้ก็มีมาแน่เนาะค่ะเนาะ ได้สดไปแล้วค่ะเห็ดเหลือง ได้สดไปแล้วเห็ดเหลือง โอ้ นี่ล่ะค่ะ เป็นอันเรียบร้อย เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ การตำสาวให้ใบแมงลัก รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จะแตกหลายค่ะ หากขึ้นมาหลายหลายค่ะ นี่คือต้นพริก ต้น อ่า ต้นนี้ ต้นถั่วพูค่ะ หลายพันธุ์ขนาดตัวนี้ ผักอีตูฝรั่ง นี่พริกค่ะ เพชรจะเดี๋ยวแยกเขาเนาะ ตัวนี้ก็คือผักโขมกินได้ค่ะ แต่ว่าบ่กินผักหลายแล้ว ส่วนแตงกวาก็ยังอยู่ค่ะ เพชรกินเสมอเสมอ เราจะเอาลูกไหนกิน ขอกินลูกนี้แล้วกัน โอ้ มีลูกหนึ่งเลยว่ะ แตงกวา แตงกวาไทยเฮานี่ล่ะ เข้าสวนยามใด อืม ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกษตรอินทรีย์ ใส่ขี้ม้า ใส่ขี้งัวค่ะ อืม ดีครับ เบิ่งค่ะ หน่อยกำลังเอาตองแดงเก็บทุกวันนะคะ ตัวนี้สิเอาร่องไว้พันค่ะ สองหน่วย หน่วยบนก็มี อืม อืม เก็บผักอีตูค่ะ เก็บผักอีตู ใส่แกงเห็ดเนาะค่ะ บ่แม่น ใส่แกงไก่ ใส่แกงไก่ จะเฮ็ดแกงไก่ไปวัดค่ะ เพชรก็เลยสิเก็บผักอีตู เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เริ่มโตขึ้นแล้ว แก่ขึ้นแล้วพะนะ แก่หลายแล้ว อื้อ เราต้องตัดยอดค่ะ อ้าว ไม่มีน้ำเลยจ้ะ อยู่ข้างนอกหลาย บ่มีน้ำแต่สิตน เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้แล้วลูกนะ อย่างนี้ค่ะ ผักอีตูใบแมงลักล่ะค่ะ เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องเก็บออกเด้อค่ะเด้อ เราต้องเก็บออก เพราะว่าเริ่มดอกแล้วค่ะ เราจะทำสาวให้เขานะคะ การเฮ็ดสาวใบผักอีตูนี่ก็คือ อย่าให้ออกดอกเป็นอันขาด ไม่งั้นต้นจะแก่ค่ะ เก็บไปเลย นี่คือ กรีนเฮาส์ ของเพชรนะคะ ตรงได้หมดแล้ว หมดแล้วเราก็เอาอีกกระถางหนึ่งค่ะ เหลือไว้ไม่กี่กระถาง ห้วยห้วยห้วยอย่ากวมติละพี่น้องคะ อู้ อย่าคว่ำตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนไปค่ะ ต้องตัดอยู่เรื่อยๆค่ะ ไม่งั้นชีจะแก่นะคะ <laughs> การทำสาวให้ผักอีตูมันก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ เด็ดตัดให้หมดเลยนะคะ ถ้าตัวใดแก่เนาะค่ะเนาะ ใบแมงลัก กะเพราทุกอย่างต้องตัดค่ะ อย่าให้ออกดอกเป็นอันขาด นี่ก็คืออีกกระช่อหนึ่ง ออกดอกแล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ แป๊บเดียวปุ๊บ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  หายใจน้ำบ่ได้กินน้ำกับบ่ทันค่ะ เอาใส่นี่เลย เพชรว่าน่าจะหมดแล้วนะเนี่ย หมดแล้ว อ๋อ ยังเหลืออันนึง เหลืออันนึง แล้วก็เปลี่ยนถางใหม่เลยค่ะ อีกถางนึง อู้ มานี่เลย เลื่อนไปค่ะ เดี๋ยวค่อยรดนะคะ จะน้ำจะยุบเลี้ยวคักหลาย แดดก็ไม่ออกเด้อค่ะเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ นกได้กินอาหารบ่คะ คือโผยบินดินแท้ ยิ่ง ยิ่งตัดยิ่งออกค่ะ พวกใบกะเพรา ใบแมงลัก ใบผักอีตู อ้าย บ่แม่น ใบโหระพาเนาะค่ะ ไม่ต้องสงสารมัน ตัดเลยค่ะ แล้วเฮาสิได้กินโดนๆเห็นตามขอบ่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะปงขึ้นมาอีกเนาะค่ะ การทำสาวให้ต้นแมงลัก ยิ่งตัดยิ่งแตก แตกให้ขาดอะชับชับชับบ่แม่นตัดให้ขาดให้ชับชับชับเพลงพี่ พี่เบิร์ดของเฮาค่ะ เพลงพี่เบิร์ด ซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์ นี่ค่ะ โอ้ มักหลาย ตามมาชั้นล่างค่ะ ชั้นล่างต้นเริ่มจะแก่แล้วค่ะ จะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะคะ ต้นก็สิประมาณนี้แหละ ตั้งไว้นี้ก่อน แล้วราวก็จะเตะตัดนะคะ ตัดแบบทนุถนอมค่ะพี่น้องคะ ยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งแตกยิ่งแก่พอนะ เป็ดยังบ่ทันได้เฮ็ดอัดส่งฟิตไว้ค่ะ ยังไม่มีเวลาในจุดนั้น ดอกออกแล้วตัดเลยค่ะพี่น้องคะ เป็ด อ่า ลองเอาไปขยายพันธุ์ข้างนอกเลยนะคะ บ่แม่นหมายถึงเอาไปปลูกข้างนอกค่ะ เบิ่งว่าต้นเขาสิดีขึ้นบ่ ตัวใดที่ขาดสารอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่ตรงนี้ก็ตัดเลยค่ะ กินผักอีตูหลายมีประโยชน์ค่ะ ประโยชน์อิหยังรู้บ่ กินแล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วก็แซ่บ <laughs> ตัดเกลี้ยงบ่คะ น่าจะเกลี้ยงแล้วล่ะค่ะ ทีนี้มาเบิ่งข้างล่าง เบิ่งข้างล่างค่ะ ข้างล่างเริ่มจะไม่ไอ้นั่นแล้ว จะบ่สวยแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังตัดคือเก่า ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงดิน ใส่ปุ๋ยบำรุงดินของเขาค่ะ ปุ๋ยของเราเป็นปุ๋ยน้ำนะคะ ทำเอง กลิ่นหอมชวนชื่น ว้าย ตัวนี้มันขึ้นใหญ่แต่ <laughs> มันไม่ใช่หญ้า มันขึ้นหญ้า มันขึ้นหญ้าค่ะ ผักอีตู ตัดเข้าไปค่ะพี่น้องค่ะ ตัดถาเห็ด ตัดถาเห็ด ฝนตกมานี่ว้าย เห็ดหลายเป็นตาหน่ายคิดว่า เดาเอาค่ะ ปีที่แล้วบ่ได้เก็บ ปีนี้ต้องได้เก็บพุ่นน่ะ ปีนี้ก็มีมาแน่เนาะค่ะเนาะ ได้สดไปแล้วค่ะ เห็ดเหลือง ได้สดไปแล้วเห็ดเหลือง โอ้ นี่ล่ะค่ะ เป็นอันเรียบร้อย เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ การตำสาวให้ใบแมงลัก รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จะแตกหลายค่ะ หากขึ้นมาหลายหลายค่ะ นี่คือต้นพริก ต้น อ่า ต้นนี้ ต้นถั่วพูค่ะ หลายพันธุ์ขนาดตัวนี้ ผักอีตูฝรั่ง นี่พริกค่ะ เพชรจะเดี๋ยวแยกเขาเนาะ ตัวนี้ก็คือผักโขมกินได้ค่ะ แต่ว่าบ่กินผักหลายแล้ว ส่วนแตงกวาก็ยังอยู่ค่ะ เพชรกินเสมอเสมอ เราจะเอาลูกไหนกิน ขอกินลูกนี้แล้วกัน โอ้ มีลูกหนึ่งเลยว่ะ แตงกวา แตงกวาไทยเฮานี่ล่ะ เข้าสวนยามใด อืม ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกษตรอินทรีย์ ใส่ขี้ม้าใส่ขี้งัวค่ะ อืม ดีครับ เบิ่งค่ะ หน่วยกำลังเอาตองแดงเก็บทุกวันนะคะ ตัวนี้สิเอาร่องไว้พันค่ะสองหน่วย หน่วยเบิ่งก็มี อืม อืม อยากอวดมะเขือเทศค่ะ ยามใดสิสุก อืม เออคือผักในตะกร้าค่ะ จะไปแกงอ่อมใส่ไก่ ยอดบวบนะคะ โอเวอร์แมนยอดฟักทอง ผักกาดหิน ต้นนี้หน่อยก็ตัดค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีผักอ่ะ ต้นหอม เมื่อวานเก็บไปแล้วประมาณสามต้น เลยเอาต้นนี้ไปเผื่อเนาะค่ะเนาะ นั่นค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ เกษตรอินทรีย์ของเพชร เกษตรอินทรีย์ เกษตรพอเพียง ปลูกเองกินเองจำหน่ายได้ด้วยนะสร้างรายได้เสริมได้อีกนะคะในต่างแดน คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ปลูกผักไทยในนอร์เวย์ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าเพชรสิพาไปปลูก หรือว่าพาไปเฮ็ดอิหยังค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ อยากอวดมะเขือเทศค่ะ ยามใดสิสุก อืม เออคือผักในตะกร้าค่ะ จะไปแกงอ่อมใส่ไก่ ยอดบวบนะคะ โอเวอร์แมนยอดฟักทอง ผักกาดหิน ต้นนี้หน่อยก็ตัดค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีผักอ่ะ ต้นหอม เมื่อวานเก็บไปแล้วประมาณสามต้น เลยเอาต้นนี้ไปเผื่อเนาะค่ะเนาะ นั่นค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ เกษตรอินทรีย์ของเพชร เกษตรอินทรีย์ เกษตรพอเพียง ปลูกเองกินเองจำหน่ายได้ด้วยนะสร้างรายได้เสริมได้อีกนะคะในต่างแดน คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ปลูกผักไทยในนอร์เวย์ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าเพชรสิพาไปปลูก หรือว่าพาไปเฮ็ดอิหยังค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ